ในยุคสมัยในอดีต ได้มีโรคระบาดเกิดขึ้น ที่ทำให้ชาวบ้าน ได้เกิดการติดต่อเป็นวงกว้าง ได้เสียชีวิตเป็นจำนวนมาก ซึ่งในช่วงนั้น การเดินทางไปแห่งหนใด ก็จะเจอกับศพชาวบ้าน ที่ถูกนำมาทิ้งเรียงราย ตามแม่น้ำลำคลองต่างๆ ยังไงก็ฝากกดติดตาม ทุกๆช่องทางของเทวดาเจ้าพ่อ 3D เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางทีมงานด้วยนะครับ ในช่วงสายของฤดูร้อน ที่หมู่บ้านของนายฮ้อยคำ ได้ทำการเตรียมการเดินทาง เพื่อต้อนวัวไปขายเหมือนเช่นเคย ซึ่งผู้เฒ่าในหมู่บ้าน ก็ต่างอวยพรให้โชคดี เพื่อให้ตลอดการเดินทาง เป็นไปอย่างราบรื่นและปลอดภัย การเดินทางวันนั้น ก็จะต้อนวัวไปในเส้นทาง ที่ต้องผ่านกับดงพงไพร ที่มีแต่ความอันตราย โดยเส้นทางนั้นเป็นป่าเขา และห่างไกลจากบ้านคน ซึ่งบรรยากาศของป่า ก็เป็นเส้นทางที่ใช้ประจำ ที่ในยุคสมัยนั้น ยังมีการปล้นวัวและควาย ที่ยังเหลือกลุ่มโจรเล็กน้อย หลังจากหมดยุคกลุ่มโจรหน้ากากดำ ที่ได้เคยปะทะกับนายฮ้อย และถูกกำจัดไปจนสิ้นซาก ลุงสิงห์ อย่าไปหลงกินน้ำล่ะ ดูด้วยมันมีอะไร โดยในเส้นทาง ก็จะเจอกับศพชาวบ้าน ที่ถูกนำมาทิ้งมากมาย ด้วยโรคอหิวาตกโรค ที่กำลังระบาดในช่วงนั้น ได้ทำให้ชาวบ้านล้มตาย และเป็นสิ่งที่ทุกคนหวาดกลัว ซึ่งการเดินทางต้องระวัง ที่จะดื่มกินอะไรต่างๆก็อาจจะติดกับโรคระบาด ที่อาจทำให้เสียชีวิตได้การเดินทางวันนั้น นายฮ้อยคำจะจอดพักให้น้อยที่สุด และเปลี่ยนเวรการนำขบวน เพื่อให้เวลาในการเดินทาง ไปถึงยังหมู่บ้านชาวเขาก่อนหัวค่ำ โดยหมู่บ้านชาวเขา ก็จะอยู่กลางป่ากว้างใหญ่ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัย โดยผู้นำหมู่บ้านสนิทกับตน และคอยช่วยเหลือกันเป็นประจำ ซึ่งพักที่นั่นจะปลอดภัยที่สุด เดินทางมาถึงในช่วงเย็น ก็ได้เข้าเขตหมู่บ้านชาวเขา ที่บรรยากาศในตอนนั้น มีแต่ความเงียบและไร้ผู้คน ซึ่งผิดไปจากที่เคยเข้ามา นายฮ้อยคำ มีร่างชาวบ้านเต็มเลย สงสัยโรคหาลงแน่ๆ งั้นเราเดินทางไปต่อ ด้านหน้าจะมีร้านให้นอน ได้นายฮ้อย ซึ่งการมาที่หมู่บ้าน โดยชาวบ้านอพยพไปที่อื่น ก็ทำให้นายฮ้อยคำ เลือกที่จะไปนอนด้านนอก เพื่อไม่ให้มีปัญหาตามมา โดยหมู่บ้านชาวเขา ก็คงเจอกับโรคระบาด ที่ร่างชาวบ้านลอยเต็มคลอง และมองดูแล้วชักน่าอนาจใจ การตั้งที่พักในเย็นนั้น ก็เป็นไปอย่างปกติ ที่ทุกคนต่างทำหน้าที่ และทำอาหารเพื่อมากินกัน ซึ่งรอบๆบริเวณ ก็เป็นหน้าที่ของนายฮ้อยคำ ที่จะทำพิธีกั้นเขต เพื่อให้สิ่งลี้ลับต่างๆไม่เข้ามารบกวนพวกตนได้ ในค่ำคืนนั้น ตันกับลุงสิงห์ก็ตั้งวง เพื่อดื่มกินกันคลายความเหนื่อย ที่ได้เดินทางมาทั้งวัน ซึ่งนายฮ้อยคำ ก็จะนอนพักเป็นคนแรก เพื่อรอเฝ้าเวรถัดไป ที่ตันจะมาเปลี่ยนในกลางดึก โดยบรรยากาศตอนนั้น ก็เป็นค่ำคืนที่เย็นสบาย ที่รายรอบไปด้วยผืนป่า และมีเสียงสัตว์มากมาย ที่ออกหากินในยามค่ำคืน เมื่อผ่านไปได้สักพัก ก็ได้มีกระต่ายตัวหนึ่ง ได้เดินลงมาที่บริเวณนั้น จนทำให้ตันมองเห็นได้ ซึ่งการเจอเช่นนี้ ก็ทำให้ตันไม่รีรอ ที่จะเข้าไปจับกระต่าย เพื่อมาทำอาหารในทันที การไล่จับกระต่าย ก็ทำให้ตันวิ่งไม่ทัน โดยกระต่ายมีทั้งความเร็ว จนวิ่งหนีหายเข้าไปในป่า แต่เมื่อตันกำลังจะกลับ ก็ทำให้ตันพบเจอบางอย่าง นั่นคือร่างหญิงสาวนั่งอยู่ ที่ตันรับรู้ว่าคงเป็นผีพราย ซึ่งจุดที่ตันยืนอยู่ ก็ต้องเดินย้อนกลับไป เพราะสะพานไม้มีเส้นทางเดียว และต้องผ่านกับผีพรายตนนั้น แต่เมื่อตันกำลังจะเดินผ่าน ผีสาวก็ทิ้งตัวลงน้ำ และจมหายไปต่อหน้าต่อตา และสิ่งที่ทำให้ขนลุก ที่ร่างกายของตัน ได้ยืนนิ่งคล้ายกับโดนสะกด ที่ไม่สามารถเดินต่อไปได้ ตันพยายามตั้งสติ ได้สวดคาถาที่ร่ำเรียนมา เพื่อป้องกันกับสิ่งที่ไม่หวังดี แต่สิ่งที่เจอตรงหน้า คือร่างของผีพรายตนเดิม ได้ลอยขึ้นมาเหนือผิวน้ำ พร้อมกับเสียงหัวเราะที่น่ากลัว คล้ายกับคาถาที่ท่องไม่มีประโยชน์ ผีพรายตนนั้น ได้พยายามพาตันลงน้ำ โดยหวังจะมาเอาชีวิต ที่ไม่ปล่อยให้รอดไปง่ายๆ ลุงสิงห์ ไปเอาตัวไอ้ตันมา ด้วยความโชคดีของตัน ที่นายฮ้อยคำมาช่วยได้ทัน และยิงด้วยกระสุนลงอาคม ที่จะเอาไว้ปราบพวกผีชั่วร้าย การมาขัดของนายฮ้อยคำ ก็ทำให้ผีพรายไม่พอใจ จึงแสดงอิทธิฤทธิ์ต่างๆ โดยร่างมากมายหลายสิบตัว เมื่อได้กลับเข้ามา ก็เป็นพื้นที่ที่ปลอดภัย ที่นายฮ้อยกำชับกับทุกคน ว่าห้ามออกไปจากบริเวณนี้เด็ดขาด ซึ่งนายฮ้อยได้อธิบาย ว่าผีพรายที่ได้เจอ จะมีฤทธิ์มากในผืนน้ำ ที่จะเป็นแหล่งรวมวิญญาณ ที่ถ้าใครได้ตกลงไป ก็จะทำให้คนคนนั้นจมน้ำ และเสียชีวิตในทันที ซึ่งพวกตนอยู่บนพื้นดิน พวกผีพรายจะมาทำอะไรไม่ได้ที่ต่อไปทุกคนต้องระวัง ในการเดินทางเส้นทางข้างหน้า ว่าตะวันตกดินเมื่อใด ก็ขอให้อยู่ห่างจากคลองน้ำ ที่อาจจะเจอกับผีพราย และไม่โชคดีเหมือนกับครั้งนี้